ชีวิตของเราเนี่ยตายไปแล้วไปอยู่กับสวงสวรรค์กับพระเจ้าพาราไดซ์กับพระเจ้านะแต่พระวจนะของพระเจ้ายังคงสภาพอยู่ ชั่วนิจนิรันดร์กาลแต่ทรัพย์สมบัติที่ทางของโลกมนุษย์ที่เรามองเห็น มันสูญสลายได้ มันหายได้
มัทธิว 19 ข้อ 2 มหาชนติดตามพระองค์ไป และพระองค์ทรงรักษาโรคของเขาทั้งหลายที่นั่น มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 8 พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า โมเสสยอมให้ท่านทั้งหลายหย่าภรรยา เพราะใจของท่านแข็งกระด้าง แต่เมื่อเดิมไม่ได้เป็นอย่างนั้น ข้อ 29 และทุกคนที่สละบ้าน พี่น้องชายหญิง บิดามารดา บุตรหรือไร่นา เพราะเห็นแก่นามของเรา คนนั้นจะได้ผลร้อยเท่าและชีวิตนิรันดร์ด้วย อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
เอเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณค่ะลูกทิพย์สิ่งตรงนี้นะจ๊ะถ้าเราทำตามพระวจนะก็คือคำสั่งของพระเยซูคริสต์เจ้าก็มาจากพระวจนะเราก็จะคือการสละอะไรนะทรัพย์สินสละอะไรต่ออะไรเนี่ย คือเราไม่มองเราจะไม่เอาตรงนั้นมาเป็นเครื่องที่เราโฟกัสหรือมองว่าเอ๊ะวันนี้ฉันเก็บทองไว้ตรงไหนเครื่องเพชรฉันตรงไหน เราไม่มองตรงนั้นให้เรามองนึกถึงแต่พระเจ้าอย่างเดียว นั่นคือขุมทรัพย์ของเรานะพระวจนะนี่คือขุมทรัพย์ของเรา จำไว้เลยนะหม่ามีจะใช้คำหนุนใจตรงนี้ว่าพระวจนะทั้งเล่มเนี่ย คือขุมทรัพย์ของเรา สติปัญญาก็คือขุมทรัพย์ ความรอบรู้อายุยืนยาวสารพัด ที่เราอยู่ในพระวจนะคือเราเอามาอ่านและปฏิบัติ ไม่มีการสูญสลายชีวิตของเราเนี่ยตายไปแล้วไปอยู่กับสวงสวรรค์กับพระเจ้าพาราไดซ์กับพระเจ้านะแต่พระวจนะของพระเจ้ายังคงสภาพอยู่ ชั่วนิจนิรันดร์กาลแต่ทรัพย์สมบัติที่ทางของโลกมนุษย์ที่เรามองเห็น มันสูญสลายได้ มันหายได้ ใช่ไหมมันหายได้เราไม่ต้องไปนึกถึง ให้เรานึกถึงแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราและพระวจนะของพระองค์โอ้พระองค์วันนี้พระองค์ใช้อะไรลูก วันนี้พระวจนะสอนอะไรลูกลูกจะปฏิบัติตาม ลูกจะชำระล้างแล้วความบาปของลูก อ่านปั๊บโดนใจเราเลยพออ่านทุกคนอ่านพระวจนะปั้งเลยขยี้ และสับใช่ไหมลูกขยี้และสับอีก หัวใจเราเอง เห็นไหม พระวจนะนี่ขยี้เลยทั้งสับหัวใจเราเองเลย โอ้พระเจ้าลูกขอยอมแล้วลูกจะไม่ทำอีกแล้ว นั่นน่ะคือขุมทรัพย์ของเรา พอขุมทรัพย์ของเราเราก็มีทุกสิ่งทุกอย่างความชื่นชมยินดีความปิติยินดีสติปัญญาอายุยืนยาว ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเราไม่อดอยากเห็นไหมอาหารเต็มตู้เย็นข้าวมันไก่มาอย่างเงี้ยคือขุมทรัพย์ของเรา เราจะไม่อดอยากอะไรเลยสุขภาพก็เข้มแข็งและแข็งแกร่งและแข็งแรง เดินเหินไปโอ้พระสิริของพระเจ้าพระรัศมีของพระเจ้าไปที่ไหนใครก็โอ้นี่ลูกของพระเจ้าทำไมสวยจังเห็นไหม นั่นแหละคือขุมทรัพย์ของเรา ตราบใดที่เราโฟกัสที่พระเจ้า เราอ่านพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะ เป็นดาบสองคม เป็นดาบสองคมคมนะที่จะเชือดเฉือนนะ เป็นโคมสองเท้าให้กับเราเดิน ดาบสองคมไงเชือดเฉือน ทะลุทะลวง สับ ขยี้ ใช่ไหมพี่น้อง ให้มามีพูดสุดปัง ขยี้สับอย่างเงี้ยมามีโอเค จำเพราะว่าอะไรไหมก็เข้ากับเพราะว่าพระวจนะนี่ ลึกเลยนะทะลุทะลวงเลย ในจิตวิญญาณของเรามีก้นสนิมอยู่ข้างในใช่ไหม ขยี้ลงไปเลยขยี้ขยี้ขยี้ให้หลุดหลุดหลุดทะลุทะลวงหลุดหลุด ไม่พอสับอีก ให้หลุดไปเลยนั่นคือความบาปของเรา พอเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างปั๊บความชื่นชมยินดีความสันติสุขครอบครัวมีความรักซึ่งกันและกัน ใช่ไหมโรคภัยไข้เจ็บไม่มี immune system มาทันทีเสียงหัวเราะ ความชื่นชมยินดีมาทันทีโรคภัยไข้เจ็บไม่มา ถ้าคนเครียดนะลูกนะจำไว้เลยอย่าเครียด อย่าวิตกกังวลให้คิดวันนี้ให้ดีที่สุดพึ่งพาพระเจ้าอย่าไปคิดอีกวันหนึ่งวันนี้ปัญหายังไม่จบเลย ปัญหาเล็กๆน้อยๆยังไม่จบเลยไปคิดอีกวันแล้วเอ้ยอย่าปัญหาพรุ่งนี้จะมาอีกแล้ว no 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 ไม่ลูก เอาวันนี้ให้จบ พึ่งพาพระเจ้า พระเจ้านำทางลูก ลูกมีปัญหาอย่างนี้ขอพระเจ้าทรงแก้ไขปลดล็อกให้กับลูกด้วย หนี้สินมีอธิษฐานต่อพระเจ้าเลยขอการสำแดงการอัศจรรย์ให้กับลูกให้อะไรไหมสติปัญญา ว่าลูกจะทำยังไง แล้วความฮึกเหิมความชื่นชมยินดีมาทันทีเราจะไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นไอ้ตัวจากไปจากมาจะเข้ามาเราปิดประตูหมดเลยเจ้าไม่มีสิทธิ์เข้ามาไม่มีเจ้าไม่ใช่เป็นเจ้าของเราไม่ใช่เป็นผู้ครอบครองเราเรามีพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่ครอบครองเราฉะนั้นพูดได้ทุกวันนะลูก ชี้ไปที่ตัวเราเองเลยณตอนนี้ก็ได้เอ่ยชื่อตัวเองด้วย พระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเจ้าของและครอบครองชีวิตของลูก พูดได้เลยเอาเลยลูกตอนเนี้ยชื่อเราด้วยครอบครัวเราด้วยยกทั้งครอบครัวเลย เป็นเจ้าของและ ครอบครองจิตวิญญาณของลูก แล้วเราขอพอนั่นรับพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตเราเป็นผู้ครอบครองเราปั๊บเราขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเรามีสิทธิพิเศษเจาะจงในการขอ เจาะจงเลยนะลูก พอเจาะจงปั๊บรออดทนรอเวลาพระเจ้า มีแผนการและอนาคตให้กับเรา ทนพระเจ้าลองเหมือนกันพระเจ้าลองใจเราเหมือนกันว่าเราจะทนไหมขอมาแล้วพระเจ้าให้ ไปแล้วขออีกขออีกเลยลูกขอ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 อย่าหยุดยั้งในการขอ เพราะอะไรรู้ไหมในเมื่อเรามีการขอได้ตลอดเวลาไม่หยุดยั้งในการขอก็คืออะไรการอธิษฐาน การขอนี่คือการอธิษฐานต่อพระเจ้า อย่างสม่ำเสมอเห็นไหมเข้าวงจรหมดเลย สัมพันธ์กันหมด concern กันหมด เห็นไหมนั่นแหละถ้าเราขอปั๊บเราก็คืออธิษฐานใช่ไหมถ้าเราไม่ขอเราจะไปขอต้นไม้หรือเปล่าเราไม่ขอต้นไม้คืออะไรรูปเคารพ แต่เราขอพระเจ้าเพราะยังมีพระชนชีพอยู่แน่ฉันใด ตลอด forever ตลอดชั่วนิรันดร์กาลเราขอพระเจ้าได้ทุกเวลา เอเมนฮาเลลูยานั่นล่ะคือสิ่งที่เรา ได้จากพระวจนะ มีการถูกการเปลี่ยนแปลงก็มาจากพระวจนะที่ชำระล้างร่างกายเราเปลี่ยนแปลงตัวเราก็คือมาจากพระวจนะทุกสิ่งทุกอย่างที่พระวิญญาณสุดทรงเคลื่อนให้กับเราถูกการเปลี่ยนแปลงและให้กับเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขอแต่การขอของเราพระเจ้าก็มีเวลาและพระองค์จะมาทันเวลาเสมอและนั่นคือการอะไรนะการโอ้อวด การโอ้อวดเพราะเราโอ้อวดเรารู้พระเจ้าเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่สุดสูงสุดเกรียงไกรที่สุดไม่หินที่ฤทธิ์ที่สุดเราจึงหมอบกราบต่อพระเจ้า เรามีความเชื่อมีความมั่นใจวางใจแบบไม่สงสัยต่อพระเจ้านี่คือการโอ้อวด ถวายพระเกียรติต่อพระเจ้าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่จึงขอได้ทุกเวลา ทุกสถานการณ์ นะลูกนะความเจ็บป่วยจะหายเราอธิษฐานมามีไอมากเมื่อวานอธิษฐานพระเจ้าลูกไอไม่ได้นะลูกจะมาแบ่งปันแล้วต้องหายไอตลอด ตลอดเลยนะไม่ใช่แค่วันแบ่งปันของลูกเท่านั้นไม่ใช่ต้องตลอด เอเมนฮาเลลูยาก็ได้ ใช่ไหมก็ได้เสียงเมื่อวานไม่มีแต่วันนี้เสียงได้ออกมาเห็นไหมเพราะมามีเชื่อ ในการทูลขอของลูก ของมามีเองขอตอบพระเจ้าพระเจ้าให้ นี่ไงคือการสัมผัส การที่พระเจ้าทรงสำแดง ให้มามีได้สัมผัสได้รับรู้ว่าการอธิษฐานของเราด้วย ความมั่นใจ 100% ว่าหาย เอเมนฮาเลลูยาต่อค่ะลูก
มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 29 จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก อาเมน ขอบคุณพระเจ้าอาเมน
เอเมน
ค่ะ
พระเจ้าเห็นไหมเราแบกกางเขนพระเจ้าไม่ให้แบกกางเขนแบบหนักเหมือนพระองค์เลยนะเราไม่ไปถูกการตึงเหมือนพระองค์นะ พระองค์รับไปหมดแล้ว และพระองค์ให้เราเนี่ยถ่อม อ่อนสุภาพยอมรับยอมจำนนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอย่างที่มามีแบ่งปันมาแล้วนะจ๊ะว่าเราจะทำยังไงที่การอ่อนสุภาพของเราพี่น้องมาตักเตือนเราเรายับ yes thank you ที่เตือนเรา เราอ่อนสุภาพเข้าหากันและกันพระเจ้าก็ถ่อมให้กับเราพระเจ้าก็อ่อนสุภาพให้กับเราใช่ไหมทำไมคำที่มามีแบ่งปันไปทุกวันทุกวันใช่ไหมพระเจ้า อ่อนสุภาพมามีถึงพูดบอกว่าลูกจะพระเจ้าเป็นองค์ที่ ถ่อมที่เราหัวใจที่เราถ่อมเชื่อฟังและอ่อนสุภาพเราก็ทำตามกันที่พระเจ้าอ่อนสุภาพที่มามีส่งคำหนุนใจไปทุกวันนั่นแหละจะมีคำว่าอ่อนสุภาพใช่ไหมยอมจำนนยำเกรงพระเจ้านั่นแหละคือการอ่อนสุภาพในเมื่อพระเจ้าเป็นตัวอย่างให้กับเราพระเจ้าเป็นพ่อของเราเป็นพระบิดาของเราผู้ครอบครองจิตวิญญาณของเราฉะนั้นเราเป็นลูก ใช่ไหม เราเป็นลูกเรามีพระโลหิตของพระองค์อยู่ในร่างกายของเรา ใช่ไหมก็เหมือนกับพ่อเนี่ยพ่อแม่ที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ปฏิสนธิกันเราเป็นลูกเราก็เกิดจากพ่อกับแม่เราที่เลือดสองเลือดมาปฏิสนธิกันแล้วเป็นเราเหมือนกัน พระเจ้าให้เราดื่มน้ำองุ่นเนี่ยคือตัวแทนพระโลหิตของพระองค์ เราก็เป็นลูกของพระองค์เพราะโลหิตของพระองค์มาซึมซับอยู่ในร่างกายเราใช่ไหม โดยที่ เราไม่ต้องไปนึกถึงว่าพระเยซูปฏิสนธิกับใครไม่พระองค์เป็นผู้ที่บริสุทธิ์และบริสุทธิ์แต่พระองค์สามารถทำด้วยวิธีไหนเพราะวรกายของพระองค์ก็คือขนมปัง พระโลหิตของพระองค์ก็คือบริสุทธิ์พระโลหิตที่บริสุทธิ์แล้วก็คือน้ำองุ่นที่เป็นตัวแทนของพระองค์เราจึงดื่มเราจึงทำศีลมหาสนิทให้กันและกันทุกวัน ที่วันพุธที่เรามานั่นล่ะเราจึงเป็นลูกของพระเจ้าที่ครบถ้วนบริบูรณ์เพราะในเมื่อพระ ดำรัส พระกฎบัญญัติอยู่ในพระวจนะเราทำตามเราจึงได้สิทธิ เหมือนที่พระเจ้าตรัสแล้วเราจึงเป็นลูกของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักและหวงแหนเราโปรดปรานเรามากและ เราความอ่อนโยนของพระเจ้าก็ซึมซับมาที่ตัวเราเองเราจึงเป็นลูกของพระเจ้าที่อ่อนโยนตามพ่อของเรา ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะจ๊ะฉะนั้นหม่ามีขอหนุนใจเลยว่าต่อไปนี้เราจะอ่อนโยน เราจะเป็นคนสุภาพ เราจะให้กับพี่น้องของเราให้กับเพื่อนครอบครัวของเราต่อไปนี้สามีก็จะอ่อนสุภาพกับภรรยาพูดดีกับภรรยาภรรยาก็จะอ่อนสุภาพกับสามีพูดดีซึ่งกันและกันจะไปอะไรอะครอบครัวมีแต่ความสุข เพราะเราอ่อนสุภาพให้กันและกันให้เกียรติและกันและกันใช่ไหมเราไม่ได้เอาความตึงเครียดภาระหนักของพระเจ้านี่คืออะไรความตึงเครียด ความกังวลกระวายใจ พระเจ้าไม่ให้เรามีภาระตรงนั้น เพราะพระเจ้ารับไปหมดแล้ว ฉะนั้นเราก็มีอะไรไหมความชื่นชมยินดีสันติสุข สุขภาพเข้มแข็งและแข็งแรง ทางโพสิทีฟโปรดนะพระเจ้าให้เราอยู่ตรงนั้น เราจะไม่กังวลกระวายใจ เราจะไม่วิตกกังวลอะไรทั้งสิ้น no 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 พระเจ้ารับไปหมดแล้ว เปลี่ยนแปลงใหม่ต่อไปนี้ เธอ อะไรให้ช่วยไหมให้ฉันช่วยไหม เธอเหนื่อยหรือเปล่าเห็นไหมเราอ่อนสุภาพซึ่งกันและกัน เราไม่เคยปฏิบัติคนไทยชอบขี้อาย ไม่ต้องอายลูก ทำความดีตามพระวจนะที่พระเจ้าสอน ทั้งเยอรมันด้วย สันติสุข เธอตอนนี้เธอจะกินน้ำไหมเธอหิวข้าวอย่างเราไปพูดกับเขา สามีทุกคนเหนื่อยมาเปิดประตูปั๊บพักกันไปเลย เหนื่อยไหมจ๊ะ มามีบางทีมามีก็บอกนิ่งสงบลูกถ้าเคสหนักๆนะมามีให้นิ่งสงบ เพราะอะไรไหม เรานิ่งสงบเพราะเราหมอบกราบต่อพระเจ้า มีพี่น้อง มามีหนุนใจ นิ่งสงบลูก เอาแสงสว่างพระเจ้าส่องให้เขาบางครั้งทำแล้วเขาฮึกเหิมฮึกเหิมในทางที่ไม่ถูกต้อง เขามองเห็นเราเป็นอะไรอะ ไม่มีคุณค่าเหรอไม่ใช่ เราเป็นลูกของพระเจ้าเราจึงมีหลักศักดิ์ศรีของพระเจ้าบางทีแบบบางเคสนะที่ให้หม่ามีมาหนุนใจแล้วก็มาเล่าให้หม่ามีฟังหม่ามีบอกนิ่งสงบลูก เพราะอะไรไหมเราต้องโชว์ในสิ่งที่เราเป็นลูกของพระเจ้าถ้าเราคอยตามทุกเรื่องในสิ่งที่เขาบอกเธอวันนี้ฉันไม่พาเธอไปเชิร์ช นี่ไม่ใช่ทางของพระเจ้าแล้ว หม่ามีบอกไปลูกเดี๋ยวหม่ามีจัดการให้ หม่ามี สั่งพี่น้องในคริสตจักรด้วยกันไปรับ เลยไปเชิร์ช เห็นไหมนิ่งสงบแต่เราไม่กระทำตามเขา มีอย่างเราสั่งเราไม่ให้เราไปเชิร์ช ไม่ได้หรอก เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเชื่อฟังพระสุรเสียงพระเจ้าแล้วพระเจ้าเป็นหน้าที่ของพระเจ้าเอง เราทำในส่วนที่เราทำถูกต้องแล้ว เราไปหาคริสตจักรไปหาพระเจ้าเป็นพระวรากายเดียวกันกับพี่น้อง เห็นไหม นั่นแหละในสิ่งที่ถูกต้องมามีก็หนุนใจในสิ่งที่ถูกต้องมามีบอก ถ้าสามีไม่ให้ไปลูกก็ไม่ต้องไปแล้วกันเชื่อฟังสามีเพราะว่าพระเจ้าบอกแล้วว่า ภรรยาต้องเชื่อฟังสามีสามีต้องเชื่อฟังภรรยาอันนั้นใช่เป็นกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าแต่ ถ้าทางใดที่ไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้ามามีไม่ให้นะ มามีบอกไปลูก ไปหน้าที่ของพระเจ้าจัดการเอง แล้วพอกลับมาสามีก็อ่อน ไม่ว่ากัน เห็นไหมเนี่ยอันนี้เป็นทางของพระเจ้ามามีจะหนุนใจในทางของพระเจ้ามามีไม่มาคอยตามด้วยว่าเขาไม่ให้ไปก็ไม่ต้องไปลูกไม่ต้องมามีจัดเลยบอกไปลูกเดี๋ยวเอาคนไปรับ ทันทีจบเอเมนฮาเลลูยา